วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง ในวงการทำเกษตรเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีคนมาเปิดเผยข้อมูลในด้านนี้มากนักนะครับ นั่นก็คือค่าใช้จ่าย เงินลงทุนในการทำเกษตรเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มากที่สุดในการทำเกษตร หลายๆคนเคยถามผมว่า มีพื้นที่ทำเกษตรยี่สิบกว่าไร่เนี่ย ใช้ แรงงานเยอะไหม ทำกันกี่คนค่าใช้จ่ายแรงงานเยอะหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดผมไม่ใช้แรงงานเนี่ย ผมทำแค่คนในครอบครัวเนี่ย มันจะทำไหวหรือเปล่า ก็เราจะมาเริ่มประเด็นกันเลยนะครับผม ค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่มากที่สุด ก็คือค่าแรงงาน ถ้าเราทำเกษตร โดยการจ้างคนอื่นจ้างแรงงานมาทำเกษตรเนี่ยต้องบอกว่า เป็นการเริ่มต้นทำเกษตรที่ ไม่น่าจะประสบความสำเร็จ เหตุผลเป็นเพราะอะไรเพราะว่าค่าแรงงานสมัยเนี้ย มันแพง นะครับผม แล้วการทำเกษตรเนี่ย เกือบจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันต้องใช้แรงงานคนในการทำเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย มันก็จะไปอยู่ที่ค่าจ้างแรงงาน ผมจะยกตัวอย่างสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยอยู่เรียนอยู่ ประมาณระระดับมัธยมต้นนะครับผม ผมเคยไปรับจ้างหยอดข้าวโพดเมื่อประมาณสัก สามสิบ ต้องมีสามสิบห้าปีขึ้นนะครับผมประมาณสักสามสิบห้าปีถึงสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ผมไปรับจ้างเขาหยอดข้าวโพดให้คนข้างบ้านเพราะว่า ในละแวกบ้านผมเนี่ยเขาหยอดข้าวโพดเขาปลูกข้าวโพดกันปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ค่าแรงที่ผมไปทำนะครับ เขาให้ค่าแรงวันละสามสิบห้าบาท แล้วราคาข้าวโพดในสมัยนั้น ก็ราคากิโลละประมาณสี่บาทถึงห้าบาท หมายถึงข้าวโพดที่สีออกมาเป็นเม็ดแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไปทำอาหารสัตว์เนี่ยสมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยราคา กิโลละสามบาทสี่บาทนะครับ พอมาสมัยนี้นะครับ ค่าแรงงานขั้นต่ำรวมถึงค่าแรงในการทำเกษตรเนี่ย มันขึ้นเป็นวันละสามร้อยบาท แต่ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย มันอยู่ที่ราคาประมาณห้าบาทหกบาทแพงที่สุดที่ผมเคยเจอมานะครับ ก็คือราคากิโลละแปดบาท ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมค่าแรงวันละสามสิบห้าบาทเพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อย มันเพิ่มกินมันเพิ่มขึ้นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า แต่ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย เวลาผลผลิตออกมาแล้วเอาไปขายเนี่ย มันได้ราคา ในสมัยนี้นะครับผมมันได้ราคาห้าบาทหกบาทหรือแปดบาท มันเพิ่มขึ้น ประมาณสองเท่านะครับผมแทบจะไม่ถึงสองเท่า มันมันมันบ่งบอกอะไรครับผม มันสื่อว่า สินค้าเกษตรเนี่ยมันไม่เคยขึ้น แต่ปัจจัยการผลิตอื่นๆเนี่ย มันขึ้นมากหลายเท่าตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่ไปใช้แรงงาน เอาการลงทุนทำเกษตรเนี่ย เราต้องจ้างเขา เราทำเองไม่ได้เนี่ย หรือทำเยอะเกินกำลังเนี่ย มันก็จะหมดไปกับค่าแรงงาน เปรียบเทียบง่ายๆนะครับผมว่าทำไมผมถึงบอกว่าค่าแรงมันแพง ชาวสวนยางนะครับ ปลูกยางดูแลยางจนโตแล้ว พอกรีดน้ำยางได้ ก็จ้างคนงานไปตัดยางไปกรีดยาง ค่าจ้างในการกรีดยาง ต้องแบ่งคนละครึ่งกับเจ้าของสวน นั่นหมายความว่า สวนยางเนี่ย มีค่าแรงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิต นะครับผม แล้วค่าใช้จ่ายของเกษตรในด้านอื่นๆอีกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็จะมี ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่ายา ยาฆ่าแมลงต่างๆฮอร์โมนในการบำรุงต่างๆแล้วก็ยังมีค่ารถไถค่าพรวนดิน ในการไถกบไถแปรต่างๆหรือชาวนาก็ จะเป็นการ ตีดินเอาโรตารี่มาตีดินตีนา พอจะเก็บผลผลิต บางอย่างเก็บผลผลิตไม่ได้ เราทำเยอะเราก็ต้องไปจ้างแรงงาน ชาวนาก็ต้องใช้รถเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ใช้รถเกี่ยว คนปลูกอ้อย ก็ต้องใช้ รถตัดอ้อยหรือไว้หรือใช้แรงงานคนในการไปตัดอ้อย คนปลูกมัน มันสำปะหลังก็ต้องใช้คนขุดค่าจ้างขุด สมมุติว่ามันเนี่ยกิโลละ หนึ่งบาท หรือกิโลละหกสลึงหรือบาทห้าสิบ ค่าขุดมันเนี่ย คนงานเขาคิด รวมเบ็ดเสร็จขุด แล้วก็เข็นไปส่งที่โรง ลานรับซื้อ ลานรับซื้อมันเนี่ยเขาคิดกิโลละห้าสิบตังค์ นะครับผมนั่นคือค่าแรงงาน ส่วนค่าเมล็ดพันธุ์เนี่ย ถ้าเราเลือกไม่ดีเลือกพืชไม่ถูก ถ้าเราปลูกเชิงเดี่ยว พอเราเก็บผลผลิตเสร็จปีหน้าเป็นฤดูกาลใหม่เราก็ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่เราจะทำแบบนี้คือซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ทุกๆปีเพราะว่าเมล็ดพันธุ์สมัยนี้ มันเป็นเมล็ดพันธุ์ลูกผสม เราไม่สามารถเอาเมล็ดพันธุ์ ที่เราเก็บผลผลิตได้แล้วเนี่ยถ้าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วเอามาปลูกเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับผมเขาได้ตัดต่อพันธุกรรม แต่งเติมพันธุกรรมไปหมดแล้วถ้าเรามาปลูกใหม่ มันก็จะได้ผลผลิตไม่เหมือนเดิมนะครับผมเมล็ดพันธุ์มันก็จะกลายพันธุ์เพราะฉะนั้นพอเริ่มต้นฤดูใหม่ เราก็ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ ทุกครั้งทุกปีที่เราจะผลิตใหม่ยกตัวอย่างอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นแบบนั้นนะครับ ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ย ปีนี้เป็นปีที่ค่าปุ๋ยขึ้นแพงมาก ราคาหนึ่งกระสอบเนี่ยห้าสิบกิโลหรือบางยี่ห้อเนี่ยบางทีก็ใส่แค่สี่สิบห้ากิโลหรือสี่สิบกิโล กระสอบหนึ่งราคา จาก ราคา หกเจ็ดร้อย บาทเนี่ย พอมาปีนี้เพิ่มขึ้นเป็นพันบาทมันเพิ่มขึ้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปุ๋ยบางสูตรบางยี่ห้อเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยาฆ่าแมลงนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ามันเป็นสารเคมีที่เรานำเข้าเพราะฉะนั้นมันขึ้นราคาอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น เวลาเราทำเกษตรเราต้องทำแบบไหนมันถึงจะได้ประหยัดต้นทุน นะครับ ค่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยอย่างผมในส่วนของผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงผมไม่ได้ปลูก ผมปลูกครั้งเดียวนะครับผมครั้งเดียวครั้งแรกก็คือผมเลือกปลูกไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนยาว เก็บผลผลิตได้ยาวนานด้วยการปลูกแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นค่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยผมลงทุนแค่ผมเริ่มต้นทำสวนครั้งแรกเท่านั้นเอง ค่าปุ๋ย ผมก็ใช้วิธีทำปุ๋ยหมักใช้ ถ้าทำปุ๋ยหมักไม่ทัน ผมก็จะใช้เอาขี้วัวแห้งซื้อขี้วัวแห้งมา แถวแถวบ้านผมเนี่ยขายกระสอบถุงปุ๋ยหนึ่งถุงปุ๋ยใหญ่นะครับผมหรือถุงปุ๋ยอาหารสัตว์เนี่ยกระสอบละยี่สิบบาท นะครับ เพราะฉะนั้นค่าปุ๋ยเนี่ย ผมก็ จะใช้ปุ๋ย ประมาณนี้ไม่เคยซื้อหรือถ้าจะซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้นะครับผมถ้าผมจะซื้อจริงๆเนี่ยบางครั้งไม่มีจริงๆเนี่ยถ้าผมจะใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยก็ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งปีเลยเนี่ยผมใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณปุ๋ยที่ใช้ทั้งหมดในสวนนะครับ ส่วนยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงเนี่ย หรือฮอร์โมนบำรุงเนี่ยผมก็ใช้น้ำหมัก ที่หมักเอง เป็นน้ำหมักพริกแกงน้ำหมักยาเส้นน้ำหมักบอระเพ็ด น้ำหมัก หน่อกล้วยน้ำหมัก จาวปวก หลายๆน้ำหมักพวกนี้มันมีทั้งบำรุง มันมีทั้งกำจัดมีทั้งป้องกันแมลงหลายๆอย่างพวกนี้ โดยเฉพาะจุลินทรีย์ในน้ำหมักเนี่ยมันมีเยอะ มันจะบำรุงต้นไม้อย่างดีผมก็ใช้วิธีนี้ผมไม่เคยซื้อสารเคมีฆ่าแมลงมาเลยแล้วยิ่งเป็นหญ้าเนี่ย เป็นยาฆ่าหญ้า ค่าใช้จ่ายในยาฆ่าหญ้าเนี่ยผมก็เป็นศูนย์เพราะผมไม่ได้กำจัดหญ้าโดยใช้ยาฆ่าหญ้า ผมไม่ได้กำจัดหญ้าโดยการใช้ เครื่องตัดหญ้าไปตัด ผมใช้วิธีปลูกไม้ยืนต้นให้มันอยู่กับหญ้าได้ นะครับผมไม่เคยกำจัดไม่เคยกำจัดหญ้าให้หญ้าเป็นผู้ช่วยในการทำสวน ในการทำให้ระบบนิเวศในสวนของเรา มันสมบูรณ์พอระบบนิเวศมันสมบูรณ์เนี่ย พืชต่างๆที่อยู่ในสวนเนี่ยมันก็จะเอื้อต่อสัตว์ ต่อแมลงที่มาอาศัยอยู่มันก็จะดูแลกันเองในระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารมันมีครบ มันก็จะ ไม่มีโรคและแมลงเยอะเพราะฉะนั้น สารเคมีฆ่าแมลงเนี่ยผมก็จะฉีดเฉพาะพวกน้ำหมักต่างๆเท่านั้นเอง และหญ้าผมก็ไม่กำจัด นะครับผม พอเราไม่ฉีดสารเคมีฆ่าแมลงเนี่ยเราไม่กำจัดหญ้าเนี่ยไอ้แมลงที่มีประโยชน์ต่อสวนของเราเนี่ยมันก็จะอยู่เยอะสัตว์เล็กๆที่อยู่ในสวนของเราที่มีประโยชน์มันก็จะมีเยอะมันก็จะช่วยเป็นประโยชน์ในการทำสวนนะครับ ทีนี้มาเรื่องสุดท้าย คำถาม ว่า ผมทำสวนเกินยี่สิบไร่เนี่ย ผมมีค่าแรงงานเยอะไหม นะครับ ต้องบอกว่าค่าแรงงานของผมเนี่ย ไม่มีนะครับผมผมทำกับพ่อสองคนพ่อก็อายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะครับผมวัยผมเนี่ยก็วัยเกินห้าสิบปีแล้วสองคนเนี่ยอายุรวมกันเนี่ยร้อยกว่าแล้ว แต่ผมทำเกษตรในพื้นที่ที่มากกว่ายี่สิบไร่ด้วย แรงงานเพียงแค่สองคน ไม่เคยจ้างใครมาทำ มาช่วยทำเลยสักครั้งเดียวเพราะฉะนั้นค่าแรงงานผมก็เป็นศูนย์ในการทำเกษตรนะครับ แล้ว บางคนถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง แค่เขาทำแค่ไร่สองไร่เนี่ยมันก็ทำไม่ไหวแล้วแต่ผมทำไมทำไหว ต้องบอกว่าพืชที่ผมปลูกเนี่ย มันเป็นพืชที่ มันไม่ต้องดูแลมากบางอย่างก็ไม่ต้องดูแลอย่างสะเดาเนี่ยไม่ต้องดูแลนะครับผม มะขามเทศดูแลเฉพาะช่วงที่มันออกฝัก ช่วงที่มันติดดอกและกำลังจะออกฝักก็มีการฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ให้น้ำ พวกไผ่พวกนี้ก็ดูแลน้อยมากเพราะฉะนั้นพืชที่ผมปลูกเนี่ยเป็นพืชที่ดูแลน้อยมันใช้แรงงานไม่เยอะ นะครับผมผมยังแบ่งเวลาอีก เวลาของผมที่คิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมจะอยู่ในสวนเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วัน ส่วนอีกสองวันถึงสามวันเนี่ยผมจะไปทำตลาดในการขายตลาดนัด นั่นหมายความว่า นอกจากผมใช้แรงงานน้อยแล้วเนี่ยทำน้อยแล้วเนี่ย ผมยังมีเวลาไปทำการตลาดเองได้อีกด้วย มันบ่งบอกอะไรครับผมบ่งบอกว่าถ้าเราเลือกพืชถูก เลือกพืชที่มันดูแลไม่ยากเลือกพืชที่ดูแลง่ายไม่ต้องใช้แรงงานไปไปดูแลเนี่ย เราก็จะมีเวลา ว่างมากขึ้นการเกษตรของเราก็ง่ายขึ้น นะครับ ดังนั้น หลักใจหลักและหัวใจในการทำเกษตรมันคืออะไร มันก็คือเราต้องประหยัดต้นทุนในทุกทางนะครับผมเพราะฉะนั้น เราต้องวางแผนตั้งแต่ทีแรกนะครับผมต้องรู้จักพืชพืชตัวที่เราเอามาปลูกเนี่ย มันดูแลเยอะไหมถ้าดูแลเยอะยังไงมันก็ต้องใช้แรงงานเก็บผลผลิตเยอะไหม ถ้าเก็บผลผลิตเยอะ จนเราทำไม่ทันเนี่ย พอเราทำไม่ทันแล้วมันจะทำให้ผลผลิตเน่าเสียเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีแรงงานมาช่วย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกพืช ที่มันเหมาะสม ในการทำให้เราทำงานน้อยแล้วก็เลือกพืชอย่าให้มันออกในฤดูกาลเดียวกันหมดทั้งทั้งแปลงเลยเพราะฉะนั้นพืชที่เราปลูกเนี่ยมันต้องหมุนเวียนออกไปนะครับผมในปีปีหนึ่งเนี่ยสองเดือนสามเดือนออกชนิดหนึ่งอีกสองเดือนออกชนิดหนึ่งอีกสามเดือนออกชนิดหนึ่งเราต้องวางแผนพืชในลักษณะแบบนี้ต้องรู้ด้วยว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยมันออกผลผลิตในช่วงไหน นะครับ เหมือนที่อาจารย์โจรพูดนะครับผมอาจารย์โจรจันไดซึ่งเป็นต้นแบบ เป็นแนวคิดในการทำเกษตรของผมเนี่ยแกบอกไว้ว่า ถ้าเอาเงินมาทำเกษตร จะเสียเงินแล้วก็เป็นหนี้ แต่ถ้าเอาแรงมาทำเกษตรเนี่ย เราจะเสียแรง ได้อาหาร แล้วก็ได้เงิน นะครับ มันหมายความว่ายังไงนะครับผมถ้าเราเอาเงินมาทำเกษตรเนี่ย เรามีแต่ลงทุนแล้วก็จ้าง เหมือนเป็นผู้จัดการทำเกษตรนะครับผม เราก็ได้แต่ลงเงินอย่างเดียวแล้วก็คอยชี้นิ้วสั่ง ให้เขาทำตามแบบที่เราต้องการเพราะฉะนั้นพอผลผลิตออกมาเนี่ยหักค่าใช้จ่ายออกมาแล้วเนี่ย ต้นทุนมันสูง ผลผลิตทางการเกษตรมันต่อรองไม่ได้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเรากำหนดเองไม่ได้ราคาผลผลิตทางการเกษตรนับวันมันจะถูกลงถูกลง แต่ต้นทุนมันแพงขึ้นเราจ้างทุกอย่างเนี่ยยังไงก็ต้องเสียเงิน พอเสียเงินแล้วเราก็เป็นหนี้นะครับผมแต่ถ้าเอาเราเอาแรงมาทำเกษตรเนี่ยเราเสียแรงก็จริงนะครับผมแต่เราได้อาหารไว้กินนะครับผมทำไม่ต้องมากทำเลือกพืชที่เหมาะกับงานของตัวเองเหมาะกับวัยตัวเอง พืชที่ดูแลไม่ยากเพราะฉะนั้นงานไม่เยอะนะครับผมพอเราได้อาหารเนี่ย เราประหยัดค่าแรงเราประหยัดต้นทุนต่างๆเนี่ยเงินมันก็จะเหลือ นะครับผมขายผลผลิตออกมาเนี่ยยังไงมันก็มีกำไรก็มีเงินเหลือ นะครับผม ก็มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับผมตามคำพูดของอาจารย์จนใดเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าอยากจะทำเกษตร อยากจะให้ประสบความสำเร็จนะครับผม สรุปเลยนะครับผมหนึ่งเลือกพืชให้ถูก เพื่อที่ จะต้องไม่ใช้แรงงานเยอะไม่ต้องดูแลเยอะเลือกพืชที่ มีต้นทุนในการดูแลน้อยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงค่าไถหว่านค่าเมล็ดพันธุ์ในทุกๆปี นะครับผม ถ้าเราคิดได้ตามแนวนี้นะครับผมเราจะทำเกษตรและประสบความสำเร็จทำเกษตรแบบมีความสุขทำเกษตร ไม่เหนื่อยมาก เราจะมองว่าเกษตรมันเป็นเรื่องง่ายที่ให้ทั้งความสุขให้ทั้งอาหาร ให้ทั้งความเป็นอยู่ความเป็นอิสระในการดำรงชีวิต ก็สรุปได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางในการทำเกษตรแบบผมนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ